คนรักกันอ่ะเราไม่ควรดึงเชิงเพราะว่ามันเสียเวลารักกันจริงๆเราอยากจะเคลียร์นะแต่รอมึงมาง้อมึงผิดนะมึงต้องมาดิอะไรเงี้ยคืออันแรกที่เราดึงเพราะว่าเราดึงเพราะอยากได้รับความสำคัญคืออยากรู้ว่าตัวเองสำคัญไหมอันที่สองเพราะจังหวะที่เราดึงเชิงส่วนใหญ่จะเป็นอารมณ์ไหนอารมณ์โกรธไม่พร้อมแสดงออกให้รู้ว่าเราโกรธเดี๋ยวมึงไม่สำนึกทีนี้อันที่สามสมองดึงเชิงเพราะอะไรเพราะว่ามันยังไม่พร้อมคุยสมองอารมณ์มันปี๊ดการที่จะคุยเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้เราจะใส่เหตุผลเลยได้ไหมตอนนั้นไม่ได้เพราะสมองไม่พร้อมรับความโกรธและความเกลียดจะตามมายิ่งนานเท่าไหร่อีกคนยิ่งรู้สึกว่าแบบทำไมมึงไม่ดีสักทีเพราะข้อหนึ่งยังไม่เต็มข้อหนึ่งคือต้องการความสำคัญถูกปะผู้หญิงคือดึงเชิงแล้วเพราะว่ากูเดินหนีแล้วกูไม่อยากคุยกูเกลียดมึงรวมถึงการแสดงออกถึงความโกรธและความอยากได้รับความสนใจความใส่ใจความสำคัญอยากได้ใครก็ตามที่เป็นผู้ชายนะถ้าเมียคุณดึงเชิงนะเขากำลังโกรธอยู่คุณยิ่งไปตามเนี่ยเหมือนหาเรื่องทะเลาะต่อผู้ชายจริงๆเจตนาคือเขาเข้ามาเพื่อที่จะเคลียร์กับคุณนั่นแหละแต่สุดท้ายเคลียร์เหมือนไม่ได้เคลียร์ปะเคยไหมพอยิ่งเคลียร์ยิ่งเคลียร์ยิ่งเคลียร์แล้วเป็นไงพังมันจึงนำมาสู่ข้อถัดไปข้อที่สี่ทำไมสมองต้องดึงเชิงก็เพราะว่ามันต้องการลดระดับอารมณ์ก่อนสมองจะไม่พร้อมฟังเหตุผลตอนที่สมองอารมณ์ทำงานเหมือนที่เด็กๆชอบกรี๊ดชอบโวยวายชอบอะไรต่างๆนานาเขาใช้อารมณ์เก่งอยู่แล้วเพราะสมองอารมณ์มันถูกกระตุ้นมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วมันต้องทำงานอารมณ์ให้เก่งก่อนเพราะเขาต้องออกมาแล้วร้องให้เป็นหิวต้องร้องให้ได้เขาต้องแสดงอารมณ์ให้ได้ก่อนดังนั้นสมองอารมณ์จึงทำงานสมองก็จะคุ้นชินในการปี๊ดอารมณ์ในในอีกมุมนึงถ้าเรายิ่งดึงเชิงนานเราไม่รู้หรอกว่าเราจะตายตอนไหนแล้วเราไม่มีสิทธิ์ที่จะกลับมาแก้ไขบางทีอ่ะถ้าเรารักเขาจริงเราต้องเลิกดึงเชิงแล้วเราต้องหันกลับมาคุยกันให้เร็วที่สุดอันนั้นก็ถูกต้องนะแต่มีอีกนัยยะหนึ่งที่การดึงเชิงมันสำคัญกูยังเกลียดอยู่เลยกูยังโกรธอยู่เลยกูยังรู้สึกไม่ไหวกับสิ่งที่มึงทำอ่ะคุยกันตอนนี้อ่ะเกิดอะไรขึ้นหูดับเพราะสมองคิดวิเคราะห์ไม่ทำงานสมองมันสามารถทำงานได้ทีละส่วนนะไม่ได้สามารถทำงานพร้อมกันทุกส่วนฟังด้วยเขียนด้วยตาอ่านด้วยไปใหญ่แบบคือทำทุกอย่างรวมกันเนี่ยสมองไม่สามารถ take action ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกฟังก์ชันดังนั้นเราจะไม่สามารถที่จะนั่งร้องไห้เพราะหมาตายแล้วนั่งคิดเลขให้เพื่อนด้วยได้อะไม่พร้อมทำไมเราถึงต้องเงียบเพราะว่าข้อที่หนึ่งเงียบเพื่ออะไรเงียบเพื่อคิดและไต่ตองไงเพราะถ้ามึงไม่เงียบมึงจะเอาเวลาไหนไปคิดมึงพูดอย่างเดียวเลยคิดไม่ทันกลับมาอยู่กับภายในบ้างเพื่อที่จะคิดและไต่ตองไม่งั้นเราจะไม่พร้อมคุยอย่างที่บอกว่าเรายังคิดมาไม่ดีอ่ะแล้วเราไปพูดแล้วเนี่ยเช่น มนุษย์ชอบบอกเลิกเนี่ย มึงยังไม่ทันจะเงียบเลย มึงโวยวายแล้ว แล้วมึงก็บอกเลิกเลย ส่วนหนึ่งที่เขาเงียบเนี่ย บางครั้งบางคนเนี่ยมีแฟนแล้วเขาเงียบเนี่ย เช็คดูดีๆว่าเขาเอือมเปล่า เอือมเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกที่ต้องอดทนแล้วมันจะอยู่ได้ไม่นานนะ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันเงียบแบบเข้าใจอ่ะ มันจะอยู่กันได้ต่อโดยไม่ไม่หนัก แล้วไม่ต้องอดทนเพราะฉันเข้าใจ อ๋อเขาโตมาอย่างนี้นะ อ๋อเขาคิดแบบนี้นะ อ๋อเขาทำการกระทำนี้เพราะเขามีความข้างในเป็นแบบนี้นะอย่างเงี้ย ถ้าเขาเข้าใจปมของอีกคนนึงก็จะดีมาก บางคนไม่รู้ปมของแฟน หรือว่าไม่รู้ปมแม้กระทั่งของตัวเองอย่างเงี้ย ดังนั้นก็ไม่เข้าใจว่าทำไมกูขี้โมโหนักว่าทำไมกูเป็นคนที่แบบแพ้ไม่เป็นเลยว่ากูเป็น perfectionist เนี่ย กูทำไมต้องเนียบเนียบเนียบตลอดเวลาอะไรเงี้ยเนาะ แล้วเวลาของการดึงเชิงเนี่ย ถามว่านานเท่าไหร่ดีคะ กูรู้สึกว่ากูโกรธอีคนนั้นที่มันทิ้งกูไปเมื่อสามปีที่แล้วยังโกรธอยู่เลยค่ะ เกลียดขี้หน้ามันมากที่มันมาเป็นกิ๊กผัวกูหรืออะไรเงี้ย แล้วพอมาคุยกับ Nicky ปุ๊บหาย มีจิตวิทยาต่างๆที่ Nicky ชี้ให้เห็นปุ๊บว่ากระบวนการเป็นยังไง เขาเข้าใจปุ๊บหายโกรธ เห็นไหมระยะเวลามันสั้นลง ทั้งๆที่กูโกรธมาสามปี ถ้ามาเจอ Nicky ตั้งนานแล้วก็คงจะดีสินะ มันขึ้นอยู่กับเวลาที่เราเข้าใจได้มากน้อยแค่ไหน ระยะเวลาจะสั้นลง อันที่สองคือขึ้นอยู่กับความรัก ถ้าเรารักเขามากพอ หรือเรารักกันมากพอ ระยะเวลาดึงเชิงจะลดลง แต่มีดึงเชิงอยู่นะ แต่ระยะเวลาจะสั้นลงอาจจะแค่ชั่วโมง การที่เราดึงความโกรธไว้กับตัวเองนานๆเนี่ย เราไม่รักเขาเลยเหรอ เพราะเขากำลังง้อคุณอยู่เนี่ย สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังความรู้ดีๆในเชิงจิตวิทยาแบบนี้นะ ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ ส่วนใครที่อยากจะสมัครเรียนหรืออยากปรึกษาในเชิงจิตวิทยาในความเป็นเรา หรือว่าแก้ปมหรือซึมเศร้าแพนิคหมดไฟอะไรก็แล้วแต่ทักเข้ามาปรึกษาได้ที่ไลน์แอดนี้เหมือนกันนะคะ จะเป็นรายชั่วโมงสองชั่วโมงเลือกได้หมดเนาะ หรือจะซื้อแพ็กเกจตลอดชีพก็ได้ รวมถึงคอร์สเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สจุดกำเนิดแรงดึงดูด คอร์สจิตวิทยาการเลี้ยงลูก สร้างวินัยเชิงบวกและสร้าง อี เอฟ ไม่มีปมนะคะ แล้วก็เรื่องของจิตวิทยาการอ่านใจนะคะ ใครที่อยากเรียนคอร์สไหนก็ทักเข้ามาได้